เรากำลังจะได้กินสวรรค์ราดลงไปแบบนี้ อุ้ยมันสดมากเลยอ่ะอุ้ย ดูดิ ดูดิ
อ่ะ โอ้ วันนี้เราเอาเมนูอาหารต่างๆที่ขึ้นชื่อในรายการ 100 New มากินให้ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ
คือไส้เขาแน่นมากเลยอ่ะ คือไส้อัดเต็มมาก แค่ฝอยทองก็คุ้มแล้วอ่ะ
จริงความฉ่ำความพริกที่สุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 100 Review
100 Review วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยนะคะเราเอาเมนูอาหารต่างๆที่ขึ้นชื่อในรายการ
ยังไงคะ
100 New มารีวิวกินให้ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ
แล้วก็ใครนะคะที่กำลังดูเทปนี้อยู่แล้วก็แบบอยากกินเห็นแล้วรู้สึกว่าน้ำลายไหลอยากกินตามนะคะ ก็สามารถสั่งตามพวกเราได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าทุกร้านในนี้นะคะเขา Delivery หมดเลยค่ะ เริ่มอันแรกนะคะ อันนี้เลยเป็นห่อหมกเจ๊ศรีนะคะ จากเยาวราช
ต่อด้วยกั้งดองปูดองเจ๊ดาของเยาวราชเหมือนกันค่ะ
ก็คือซื้อนี้เสร็จเดินซื้ออันนี้ต่อได้เลย
เลิศที่สุดต่อไปค่ะก็คือสาคูแท้ๆจากร้านต้นสาคูค่ะ
ไปอะไรต่อดี ใช่ค่ะ อันนี้เป็น The Curry Puff เป็นกะหรี่ปั๊บนะคะ ไส้ไก่นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สายทุเรียนทั้งหลายต้อง love อันนี้ค่ะ ivanfactory ค่ะเป็นชีสเค้กทุเรียน
ยิ้มไม่หยุดเลย เป็นอะไรทุเรียน
แล้วก็อันสุดท้า
ค่ะ
ยปังปัง85องศาปังแน่นไส้ทะลักค่ะ อันนี้เจสีของเรานะคะห่อหมกมันมีทั้งหมด6ไส้ด้วยกันฮะราคาถ้าซื้อชิ้นเนื้อค่ะ25
อ่ะ ใช่ค่ะ
บาทแต่ถ้าซื้อ4ชิ้นนะคะฟรีอีก1ชิ้นไฮไลท์ต้องมีน้ำปลาผสมเพราะน้ำปลาของเขาเด็ดจริงๆเดี๋ยวราดให้ดูค่ะนี่
ค่ะ โอเค
ราดเลยนะคะ
โอ้โห คือน้ำปลาเขาไม่ใช่น้ำปลาธรรมดานะ
ยังไงคะน้องจอย
เป็นน้ำปลาแบบปรุงรสมาแล้วเรียบร้อย
ของน้องจอยล่ะความฉ่ำความพริกความแบบ ที่สุดมาเดี๋ยวลองกินกันให้ดูค่ะ
มาชิมพร้อมกันค่ะ
นี่ อร่อย รสชาติไม่มีเปลี่ยนเลยน้องจอยอร่อยเหมือนเดิมความเข้มข้นความนัวของแบบเครื่องเทศ number one แล้วเจสีอะไปกินที่ไหนมาก็ไม่เท่ากับเจสีอะค่ะแบบที่สุดแล้วจริงๆอีกนิดนึง
ก็คือ เจ๊สีคือเป็นความแบบฉ่ำแต่ก็มีการเผาอยู่ข้างนอก มันก็จะได้กลิ่นแบบใบตองเผาอ่ะ
จริงเต้าห่านอะไรแบบนี้ เลิศเลิศ
ถ้ามีข้าวสวยร้อนๆนะ โปะกันกับห่อหมกนะ คือมันดือ
มันดื้อ
มันเลิศมันปัง
อีกนิดนึงแล้วกัน กั้งดองปูดองเจ๊ดาค่ะ
อันนี้ก็คือบอกเลยว่าใครที่สายแซ่บนะ ชอบกินของดอง ชอบกินซีฟู้ดชอบกินอาหารแบบสดนะ ต้องเจ๊ดาค่ะกินกุ้งก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟ
ให้ดูความเด้งความเด้ง
ความเด้ง
ให้ดู
ดูความ
ว่าผม เด้งจริง
โอ้ยังมีชีวิตค่ะ
กุ้ง
เอากุ้งยังมีชีวิต ต้องทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเท่านั้น
ใช่ค่ะ
จุ่มแล้วนะ
ความฉ่ำ
กุ้งมันสู้ฟัน ทุกคน คือกุ้งหวานมาก เนื้อเด้งแล้วก็กุ้งแบบหวานสดไม่คาวเลยนะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ อร่อยอ่ะ หวานอยากกินอีกอะไรเงี้ย มีความสุขบอกแล้วฉันรัก100REVIEW
เพราะว่า
เพราะว่าจะได้กิน
น้องจะอยากกินอะไรต่อดีอ่ะ
ให้กล้องดู
ให้กล้องดู ความแบบ ไข่เย้ยของแบบ
ไข่เย้ย ไข่เย้
ไข่เยิ้ม
อุ้ยมันสดมากเลยอ่ะ
ไม่บรรยายเลยอะ แต่เธอต้องบรรยาย
อ๋อต้องบรรยาย
ลืมหน้าที่แล้วความอร่อยบางตา
ทุกคนคือเนื้อมันแบบมีความหวานมีความเด้ง เนื้อมันสดมากนะคะ แล้วก็ตัวไข่อะก็คือแบบแน่นอะเนื้อมันละเอียดละมุนลิ้นมาก ปกติอะของสดอะมันเราจะต้องระวังเรื่องความคาวใช่ปะแต่อันเนี้ยคือไม่คาวเลยไปอันถัดไป กั้ง
โอ้ มาค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรก
เข้าปากแล้วนะ
อ่ะโอ้
คือตัวเนี้ยมันจะหวานกว่ากุ้งนิดนึง แล้วก็เนื้อเขาจะมีความแบบนิ่มกว่า คือกุ้งมันจะแน่นใช่ไหม
อ่ะฮะ
อันนี้ก็คือจะนิ่มกว่าเป็นตัวกั้งแต่คือแบบรสชาติหวานแล้วก็ อร่อย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็อร่อย
ดี
อุ้ยดีอ่ะ ดีหมดเลย
รอบไหม
จะกินให้ดู
มา จุ่ม
กินแล้วนะ
สักหน่อย
ดูดจนหมดห่างเลยโอ้ยอันนี้อร่อยทุกคน สั่งมากินคุ้มซีฟู้ดแบบเนี้ยอร่อยค่ะ
ต่อไปค่ะน้องจอย
อันนี้ไข่ปูดองนะคะ มันคือสวรรค์ค่ะ
สวรรค์
มันคือเรากำลังจะได้กินสวรรค์ยังไงล่ะราดลงไปแบบนี้ อุ้ย ดูดิ ดูดิ
น้ำตาไหล
ขอบคุณ100REVIEW ค่ะ
ดูแล้ว
อร่อย จริงๆคืออยากจะย้ำว่าร้านเนี้ยไม่คาวเลย ไม่มีอะไรที่คาวเลย แล้วยิ่งเราสั่งกลับมา ก็ยังมีความสดอยู่อะคือไข่เขาแน่นมากอะอร่อย
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูของร้านต้นสาคูนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีทั้งหมด
ยังไง
3 เมนูให้ด้วยกันเดี๋ยวเราเริ่มเมนูแรกนะคะ
เอาออกไป
อันนี้เป็นสาคูไส้ไก่
คือปกติสาคูมีแต่ไส้หมูปะ
ใช่ใช่แต่ว่าร้านนี้ค่ะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นร้านฮาลาลเขาก็เลยดัดแปลงก็คือจากไส้หมูเป็นไส้ไก่
อ๋อ ค่ะ
นี่
มา
ความดีความฉ่ำ
ขอหนึ่งชิ้นให้
ให้น้องจอยมาค่ะ
เพื่อน
นี่
อุ๊ยอันนี้ดูดี
ดูดีอ่ะ ชิมบ้าง
แป้งเขานุ่มแป้งเขาไม่ได้หนามากนะคือเป็นแป้งที่แบบกัดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เจอตัวไส้ไก่อะแต่ไม่รู้สึกแปลกแล้วก็ถั่วใช่ไหมข้างใน
ใช่มันมีถั่วด้วยอ่ะชอบความแบบแป้งเขาแบบบางมากแล้วก็ความเหนียวอะค่ะความเหนียวที่มันสู้ฟันอะต่อไปเป็นสาคูเปียก
อร่อยอร่อย ค่ะ
ว้าว
ว้าว
เป็นยังไงล่ะ อ่ะกินเลยนะ
สาคูเขานุ่มเนาะใช้ลิ้นบดก็ละเอียดไปเลยอะทำไมไม่ต้องเคี้ยวก็แบบละลายในปากได้อะต่อไปเมนูนี้คืออะไรคะ
ละลาย เอาต่อไป เป็นสาคูกะทิค่ะก็จะมีนะคะข้าวโพดมีขนม มีลิ้น
ขนุน
ขนุนไม่ใช่พูดอะไรเมื่อกี้
ขนน
ขนุน
ฉันพูดขนุนเมื่อกี้
รถจะวิ่งเหยียบปากอยู่แล้ว
มีข้าวโพดมีขนุนมี
ขนุน
อันนี้ผู้ชาย
พุทธา อ๋อ
ก็จะมีนะคะพุทราจีนเชื่อมแล้วก็มีลิ้นจี่ค่ะโอ้แล้วก็
ลำไย
ใหญ่
ขอหนึ่งเทปอ่ะขอหนึ่งเทปแค่เนี้ยขอหนึ่งเทป
ค่ะ มีลูกชิดด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายขาดไม่ได้สาคู
เออสักครู่
ให้ดู
ราด
อยากได้แบบคำเดียวแล้วมีทุกอย่างในช้อนน่ะ
ฉันกินก่อนแล้วนะไม่รอ
เชิญเลยจ้ะ
อันนี้เหนียว อันนี้มีความแบบรู้สึกถึงความเป็นสาคูอยู่เหนียวหนึบกำลังดี
มันอร่อยอ่ะความเหนียวของสาคูอะค่ะมันสู้ฟันมันแบบเงีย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 บอะไรแบบเนี้ยความผสมผสานของผลไม้ต่างๆแบบมาตัดกับสาคู ลงตัวค่ะแนะนำนะคะอีกรอบนึง ดู
อร่อย คือจริงๆนะ ไอตัว 3 อย่างที่เอามาทานวันนี้ค่ะ คือ texture ของแต่ละอย่างอ่ะ มันไม่เหมือนกันเลยนะ คือแต่ละอย่างเขาดูแบบทำออกมาเพื่อแต่ละเมนูอะแป้งสำหรับเมนูนี้ก็จะต้องแบบมีความบางหน่อย แล้วก็เหนียวหน่อย แต่นี้ก็จะมีความแบบเป็นเม็ดแยกออกจากกันแบบชัดเจน แต่ว่าก็ยังมีความละมุนลิ้นอันนี้ก็จะมีความแบบอ่ะเหนียวนุ่ม
ใช่แต่อันนี้คือแบบ นุ่มโอเคค่ะจบไปนะคะต่อไปเรามาต่อกับกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ มาจากร้าน karithecurrypuff นะคะ เป็นกะหรี่พับไส้ไก่
มี2ราคา2 ขนาดนะคะขนาดเล็กนะคะอันนี้จะมีทั้งหมด8ชิ้น120
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ส่วนขนาดใหญ่แบบนี้นะคะมีทั้งหมด15ชิ้น 225 บาทนะเห็นภายนอกอาจจะดูแบบก็กะหรี่ปั๊บทั่วไปบอกเลยว่าข้างในไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะทั้งแบบความกรอบความพิถีพิถันของเจ้าของร้านเขาทำเองทุกอันนะคะนี่
25 บาท ยังไงคะ แป้งบางกรอบร่วนข้างในเขาเป็นไส้ไก่ใช่ไหม
บางก็ อือหือ
หอมกลิ่นพริกไทยมากทุกคน
ใช่
ทุกคนดูความบางของแป้ง คือไส้ไก่อะเขาหอมกลิ่นพริกไทยมากเลยนะ คือเครื่องมันแน่นมาก
อือฮึ
คือแบบว่าพอกินเข้าไปปุ๊บคือกลิ่นพริกไทยคือแบบ
โชยขึ้นมาเลยอ่ะ
อบอวนขึ้นมาในจมูก ข้างในเขามีแครอทมีข้าวโพดด้วยค่ะข้าวโพด
ชอบความผสมผสานของผงกะหรี่อ่ะแต่ละอันอ่ะเสริมความอร่อยของกันเองอ่ะแล้วแบบผักต่างๆเข้ามาผสมอีกเนื้อไก่เป็นชิ้นนะคะเนื้อไก่ของเขาอะค่ะไม่ได้แบบสับละเอียดบดๆไม่
บดมา ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
เห็นเป็นชิ้นเลยนะคะว่ามันมีไก่นะ ค่ะ
ก็คือไก่เป็นชิ้นแล้วแหละ อันนี้ก็เป็นกะหรี่ปั๊บแนะนำนะคะร้านนี้อร่อย
แนะนำ
ไปถัดไป
อร่อยจริง และระดับต่อไปนะคะขอเสียงตบมือให้กับชีสเค้กทุเรียน
ร้านนี้นะคะชื่อร้านว่า ivanfactory นะคะเขาขายแบบชีสเค้กทุเรียน
Factory
คือเขามีแบบแช่แข็งไว้แล้วก็แบบส่งออกต่างประเทศแล้วก็เอาออกมาจากตู้เย็นกินได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีขายเป็นกล่องแล้วก็จะมีตั้งแต่ 1 ปอนด์2
ใช่ค่ะ เดียวมี
ปอนด์3 ปอนด์4 ปอนด์5 ปอนด์
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นกล่องเล็กๆก็ได้อะ เพื่อไม่ให้เป็นการรอนานนะคะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูค่ะ
ให้เขาดูให้เขาดูความหนาของทุเรียน
ให้ดูเนื้อ
ความเนื้อของทุเรียนนะคะแบบ เกรดพรีเมียมเลยนะคะแบบนี้
คือเนื้อเขาเนียนมาก
ฝั่งด้าน
ขอกินนะคะ ทุเรียนเขาแบบดีมากๆเลยค่ะมันไม่แข็งไม่เละมันกำลังกรอบพอดีถ้าใส่ทุเรียนนะคะเลิฟแน่นอนแล้วร่วมกับชีสเค้กของเขาที่มันแบบกลมกล่อมอ่ะ
ตัวชีสเค้กนี้ไม่ใช่ชีสเค้กแบบธรรมดา แต่ว่าผสมเนื้อทุเรียนไปแล้วนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบอ่ะฉันทำชีสเค้กแล้วเอาทุเรียนแปะไม่ใช่ อันนี้คือเขาแบบเป็นเนื้อชีสเค้กทุเรียนเลย แล้วก็มีทุเรียนแบบสวยๆงามๆมีตั้งอยู่ด้วย คือใครคิดว่าอ่ะ5 ปอนด์ฉันไม่ไหวไม่เป็นไร
แช่น้ำจิ้มไม่ถึง
เพราะว่าร้านนี้เขามีขายแบบปอนด์เล็กๆ ก็มีเป็นขายเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆแบบแพ็กเกจน่ารักซื้อกลับบ้านอย่างเงี้ยกินคนเดียวก็มีนะคะ ร้านนี้ ivanfactory ค่ะ
เดี๋ยวกินให้หมดเลยแล้วกันมันเหลือนิดเดียวแล้ว
โอเค หมายถึงหมดก้อนนี้เหรอคะ
หมดก้อนนี้
อันสุดท้ายหนึ่งในดวงใจของพวกเราเหมือนกัน ปังปัง85องศานะคะ
อย่างหนึ่งที่แบบน่าจะครองใจลูกค้าค่ะหนึ่งคือความนุ่มของขนมปังและอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบความให้ไส้เยอะของเขาอะค่ะแล้วก็ร้านนี้นะมีทั้งหมดแบบ30กว่าไส้คุณผู้ชม
ค่ะ 30 ไส้เยอะมาก
และราคาก็ไม่แพงนะ
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่คะ
เริ่มต้น 35 บาทแล้วแบบไส้คือแบบกินเกินคุ้มอะ
ทุกคนเราดูไซส์นะแล้วเดี๋ยวเราเปิดไส้ให้ดูฝอยทองเป็นเมนูขายดีของเขานะคะเผื่อใครยังไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะจะซื้อไส้อะไรดีแนะนำฝอยทองค่ะเดี๋ยวจะบีให้ดูนะคะว่า
น้องจอยบีเลยค่ะ
ทุกคนดูไส้ดิคือไส้เขาแน่นมากเลยอ่ะ คือไส้อัดเต็มมากแค่ฝอยทองก็คุ้มแล้วอ่ะ
จริงเดี๋ยวเรามาดูปูอัดกันต่อที่นี่ความปูอัดโอ้ โห
ขนมปังเขานุ่มมากต่อไปอันนี้เป็นลูกเกดนะคะคือลูกเกดมันเยอะมากเดี๋ยวจะเอาเทออกมาให้ดูแล้วกันเอาจานออกมาแล้วนะแล้วเดี๋ยวเทลูกเกด ดูดิ ทุกคนคือข้างในอ่ะก็ยังเหลืออยู่นะแล้วอันเนี้ยคือแบบที่หล่นออกมา
ใช่ไหม
คือมันเยอะมาก
จริง
35 บาทเท่านั้นต่อไปเป็นขนมปังไส้เบคอนชีสค่ะทุกคน ดูดิจะเห็นชัดเลยนะว่าเป็นเบคอนแล้วก็เป็นชีสชีสเขาเต็มมาก เนื้อมันแน่นมากนะทุกคน
ใจจะกินใช่ไหมคะ
จะเสียสละกินเองทั้งหมดเอง แฮมคือแบบแน่นมากคือเหมือนเขาแบบโยนแฮมหนึ่งก้อนยัดลงมากัดเข้าไปปุ๊บก็คืออันนี้ก็เป็นแฮมซ้อนกันอยู่อันนี้ก็เป็นแฮมซ้อนกันอยู่ซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกันคืออร่อยมากอันเนี้ย
คือต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยค่ะเขามีทั้งหมดประมาณ30กว่าไส้นอกจากที่เรากินเมื่อกี้ก็ยังมีแบบมะพร้าวนมสดอันนี้จะเป็นไส้ช็อกโกแลตน้องจอยชอบไส้ไหนมากที่สุดคะเนี่ย
เป็นหน้าอะไรคะ เอาจริงๆชอบไส้ลูกเกดนะคะ
อ๋อ
ปกติเราจริงๆเป็นคนกินไส้ basic อยู่แล้วก็เป็นไส้ลูกเกดไส้ฝอยทองอย่างเงี้ยชอบคือถ้ามีโอกาสก็อยากจะนั่งชิมทุกอันแต่คือจะอิ่ม
อ๋อ จะอิ่ม
เพราะว่าเขาให้มาเยอะมากคือถ้าใครซื้อไปเป็นแบบของฝากหรือว่าของติดบ้านเงี้ยอันเนี้ยคือกินแล้วก็อิ่มนะคะแบบกินอิ่มแล้วก็เอาไว้กินยามว่างได้เลยอะหลังจากที่พวกเราสองคนกินจนอิ่มหนำแล้วนะคะใครที่อยากรู้ว่าแต่ละร้านเขาแบบมีที่มาที่ไปยังไงสามารถไปดูที่คลิป
เหนื่อย อ่า อ๋อ ค่ะ
100 News ของเราได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ
ใช่สำหรับใครนะคะที่แบบอยากจะมาลงโฆษณากับเราอยากให้เราไปลองชิมอะไรแบบนี้ก็สามารถติดต่อได้นะคะในแฟนเพจของเราเลยค่ะอายุน้อยร้อยล้านนะคะ
ใครนะคะที่อยากจะไปตามทานร้านเหล่านี้นะคะก็สามารถแบบสั่ง Delivery ได้นะคะตามแอปพลิเคชัน Delivery ทั่วไปเลยนะคะคลิปหน้านะคะเราจะมารีวิวอะไรหรือว่าอยากให้เรารีวิวอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ 100REVIEW ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย